สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ นกจะพามาดูบ้านสร้างเสร็จพร้อมโอนนะคะ เป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย และใกล้กับเซ็นทรัลนครปฐมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ เอ่อเลขที่บ้านกันเลยทีเดียว คือถ้าสมมุติว่าใครเป็นสายมูที่แท้ทรูนะคะ จะต้องมาที่นี่ให้ได้เลย เพราะว่าทางเจ้าของบ้านนะคะ เขาได้สร้างบ้านโดยเชิญซินแสเนี่ยมาร่วมออกแบบร่วมกับสถาปนิกกันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ดูได้ตั้งแต่เลขที่บ้านเลย บ้านทุกหลังของโครงการนะคะ จะขึ้นต้นด้วย หนึ่งหกแปด นะคะ ซึ่งเป็นเลขมงคลของที่บ้านนะคะ แล้วก็เข้ามา ถ้ามองเข้าไปจะเห็นโรงรถ กว้างมาก จอดรถได้สองคันสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะคันใหญ่ๆ หรือรถเก๋งคันเล็กๆ มีพื้นที่สเปซเดินได้รอบโรงรถแน่ๆนะคะ แล้วก็พอเข้ามาข้างใน พื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีสเปซกว้างมากพอ รวมไปถึงมีถังขยะ ซึ่งทิ้งจากข้างในแล้วก็ เทศบาลสามารถเก็บออกจากข้างนอกได้เลย ต่อไปมีอะไรอีก เดี๋ยวตามนกมาดูค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ทางลาด ถามว่ามีไว้ทำไม บ้านนี้นะคะค่ะ ทางโครงการเนี่ยเขาได้ออกแบบไว้รองรับสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องใช้รถเข็นหรือว่ารถนั่งรถนอนต่างๆนะคะ ก็จะทำรองรับส่วนนี้ไว้แล้วนะคะ หรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุ แม่บ้านทั้งหลายจะชอบส่วนนี้มากๆ เพราะว่าเราอาจจะได้ไปช้อป ช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้ง ซื้อของเข้าบ้านเดือนละครั้ง ก็สามารถแบกของหนักๆขนตะกร้าลากขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้านกันค่ะ ตามเข้ามา นอกเหนือจาก ความ มงคลของบ้านแล้ว บ้านหลังนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วยนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของโครงการเขาติดตัวสัญญาณกันขโมยไว้ให้ทั้งสองทางเลย ตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ประตูหลังบ้านด้วย แล้วก็มาจนถึงพื้นที่นั่งเล่น สเปซตรงนี้นะคะ กว้างมาก สามเมตรกว่าขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ความสูงจากพื้นจรดเพดาน สองจุดเจ็ด ทำให้พื้นที่ดูโปร่งโล่งสบายทั้งบ้านเลย ดูจากโซฟาตัวนี้ สองเมตรสิบนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือให้แบบวางของตกแต่งด้านข้างอีกเยอะมาก แล้วก็ระหว่างพื้นที่ตรงนี้ไปจนถึง หน้าโทรทัศน์ ก็เป็นระยะเหมาะกับสายตาในการที่จะดูโทรทัศน์นะคะ รวมไปถึงสเปซตรงนี้ ถ้าเราอยากจัดปาร์ตี้คาราโอเกะหรือว่าอยากจะเต้นรำมีกิจกรรมเอ่อ entertainment อะไรต่างๆ ก็มี space เหลือพอที่จะทำกิจกรรมตรงนั้นนะคะ ในตัวของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะตั้งมาเป็นตัวตู้โชว์ แต่ว่าบ้านจริงทางเจ้าของบ้านอาจจะอยากกั้น space ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องครัวก็ได้นะคะ อาจจะทำเป็นประตู ทำเป็นไม้ระแนงทำเป็นเคาน์เตอร์ต่างๆได้ มาดูกันที่ส่วนของครัวค่ะ ครัวจะมาพร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้า แบรนด์มาตรฐานนะคะ มีตัวดูดควันให้พร้อม รวมถึงอ่างล้างจานที่เป็นสองหลุม แล้วก็เป็นสแตนเลสสตีลสามศูนย์สี่นะคะ แล้วเขาก็เก็บงานให้เรียบร้อย มีประตูปิด แม่บ้านที่อยากจะซื้อของมาเก็บตุ้น เก็บ ไว้ใช้นานๆ ก็สามารถเก็บมีพื้นที่ space มากพอ มีที่เก็บเตาแก๊สไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มาถึงตรงนี้เราจะเห็นในมุมของการส่วนของการทานอาหาร ก็ยังมี space ที่กว้างมากพอที่จะใส่โต๊ะอาหารสี่ที่ หรือว่าอยากจะได้โต๊ะยาวกว่านี้อีกหน่อยก็ยังพอวางได้นะคะ หรือใครอยากออกแบบเป็นเคาน์เตอร์อีกหนึ่งเคาน์เตอร์ขึ้นมา เป็นเคาน์เตอร์สวยๆร่วมกับไม้ระแนงก็แล้วแต่เจ้าของจะดีไซน์เลย ก่อนจะไปมุมถัดไปอย่างที่นกแจ้ง บ้านนี้เขาทำหลายๆอย่างมาเพื่อความสะดวกสบายแล้ว ประตูหลังบ้านมีตัวสัญญาณการขโมยอีกเช่นกันนะคะพอเปิดไปหลังบ้านเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าทำพื้นที่เตรียมไว้ให้แล้วสำหรับอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำโซนซักล้างต่างๆนะคะ ก็มีการเทปูนหลังบ้านไว้ให้ ติดกับห้องครัวตรงนี้อย่างที่นกบอกนะคะ บ้านหลังนี้ทำทุกอย่างมารองรับความสะดวกสบาย มีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ ห้องน้ำแรกเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ชั้นล่างสำหรับ แขกที่มาเยี่ยมเยียน หรือว่าจะเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนชั้นล่างนะคะ เราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเข้ามานะคะ ก็จะเห็นได้ว่า อุปกรณ์อุปกรณ์ทั้งหมดข้างในเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ แล้วเขาก็จะปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลยนะคะ แล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นแบบหยาบก็คือจะไม่ลื่นนะคะ รวมถึงเขาติดตั้งเดินไฟสำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้ว ก็สามารถซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดตั้งได้เลย ตามเข้ามาดูทางนี้อีกนิดนึง ทางโครงการอื่นเขาอาจจะไม่มีให้ แต่โครงการนี้มีส่วนบิวตรงนี้ให้นะคะ เป็นช่องเล็กๆ ซึ่งสามารถจะวางของตกแต่งหรือว่าทำสิ่งต่างๆ วางของใช้ต่างๆได้อีกนะคะ ตัวอุปกรณ์ใช้ในห้องน้ำอย่างที่นกบอกไปแล้ว แบบมาตรฐานทางบ้านเลยค่ะ ก่อนที่จะถึงข้างบน สิ่งที่นกอยากนำเสนอต่อมาก็คือห้องเก็บของไม่ดูไม่ได้เลยค่ะ ห้องเก็บของที่อื่นอาจจะเป็นห้องเก็บของเล็กๆเนาะแต่ห้องเก็บของที่นี่นะคะ ใหญ่มากติดไฟไว้ให้แล้วด้วย ก็สามารถเปิดไฟเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ อันนี้เห็นความสูงนกไหมคะ พอเดินเข้ามาปุ๊บ ยังมีพื้นที่สเปซเหลือเลย เพราะฉะนั้นห้องเก็บของนี้สูงมากนะคะ เก็บของได้จริงไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด กระเป๋าเดินทาง หรือว่าจะเป็นของใช้ต่างๆที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็มียาวลึกเข้ามาถึงข้างในเลยนะคะ ไปจนถึงจุดตรงนู้นเลย ช่องเล็กๆข้างใน ตรงนั้นก็สามารถจะเก็บเป็น กระเป๋าเดินทางต่างๆได้นะคะ และห้องนี้อย่างที่บอกว่าด้วยความกว้างความสูงแล้ว มันไม่ได้มีไว้แค่เก็บของอย่างเดียว บ้านไหนที่มีน้องหมาน้องแมว อาจจะทำช่องทำที่ระบายอากาศ แล้วทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นบ้านน้องหมาน้องแมวก็ยังได้อีกนะคะ ตามนกมา ห้องนี้ ว้าว ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนชั้นล่าง หรือใครอยากปรับเป็นห้องทำงานก็ได้อีกเช่นกันนะคะ ห้องทำงานห้องนอนชั้นล่าง สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้สบายๆเลยนะคะ มี หน้าต่างให้ทั้งสามบานคือโล่งโปร่งสบายมาก เหมาะกับการทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุมากๆเลยนะคะ หรือใครอย่างที่บอกไม่มีผู้สูงอายุก็สามารถทำดัดแปลงเป็นห้องทำงาน มีความสุขในการทำงานแน่ๆ โอเคค่ะ เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนแล้วนะ ตามมาให้ทันนะ ไฟเขาจะเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวบันไดบ้านนะคะ เขาจะเป็นตัวไม้ร่วมกับตัวสแตนเลสแบบโมเอ่อ modern modern นะคะ แล้วก็เอ่อวันนี้นกจะไม่พาไปดูห้องใหญ่ก่อน เดี๋ยวนกจะพาไปดูห้องเล็กก่อน ว่าห้องเล็กมันเล็กจริงหรือเปล่า เริ่มจากห้องนอนแรกเลยค่ะ แวบนี่ ห้องนอนแรก ตามเข้ามาเลยค่ะ ห้องนอนแรกสามารถใส่เตียงสามฟุตครึ่งได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่พอที่จะใส่โต๊ะข้างเตียง หรือถ้าใครอยากใส่เป็นไซส์เตียงห้าฟุตก็สามารถทำได้นะคะ มีหน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปก็คือโล่งโปร่งสบายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าขนาดสามประตูได้สบายๆเลยค่ะ ยังเหลือพื้นที่แบบสเปซให้วางโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกด้วยนะคะ ถือว่าห้องไม่ได้เล็กเลยนะคะ ใหญ่มาก จะติดโทรทัศน์วางโต๊ะปลายเตียงก็ยังทำได้อีกเช่นกัน ไปดูห้องถัดไปกันค่ะ ติ้งนอง ห้องนี้กว้างมาก ถึงเรียกได้ว่าเกือบจะเท่าห้อง master bedroom กันทีเดียวนะคะ คือใส่เตียงห้าฟุตก็ยังเหลือพื้นที่ กว้างเลยทีเดียวเห็นไหมคะ แล้วก็อย่างที่บอกจะวางโต๊ะปลายเตียงก็ได้อีกเช่นกัน จะเป็นห้องนอนผู้ใหญ่เป็นห้องนอนเด็กวัยรุ่น เป็นห้องนอนเอ่อผู้สูงอายุที่เอ่อยังใช้ชีวิตปกติได้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็หันหน้าออกทางทิศตะวันออก ห้องก็จะไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกกว้างแค่ไหนคือห้องนี้ วางตู้เสื้อผ้าขนาดสี่ประตูได้เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้านี้สี่ประตู ใหญ่มาก แล้วก็ สูง สูงจากพื้นนะคะจรดเพดาน สองจุดเจ็ด ตู้นี้ก็ สอง เมตรนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่สเปซข้างบน หรือใครอยากจะ built-in สวยๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ไฮไลท์ของนกวันนี้เลย เดี๋ยวนกพาไปดูห้อง master bedroom แต่ก่อนไป master bedroom ขอแวะห้องน้ำก่อนได้ไหม ไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำชั้นสองของเรา ก็คือเป็นใช้สำหรับห้องสองห้องนะคะ ก็เป็นสุขภัณฑ์มาตรฐานนะคะ แล้วก็อย่างที่นกบอกว่าเขาจะมีการเตรียม ตัว ปลั๊กไว้รอสำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วที่ชอบมากๆเลยก็คือจะมีช่องวางสบู่วางออของใช้ต่างๆได้เลย หรือถ้าใครอยากจะติดเป็นตัวกั้น อย่างที่นกบอกว่า พื้นที่เปียกพื้นที่แห้งก็ทำได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาทำเป็นไซส์ขนาดมาตรฐานมาแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งหมดก็เป็นพื้นกระเบื้อง หมดเลย แล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูห้องนอนใหญ่กัน นี่เลย เข้ามาเลยค่ะ สวยมากๆเลย ในห้องนี้คือกว้างมาก กว้างสุดๆไปเลย เห็นไหมคะ อันนี้เขาใส่เตียงใหญ่ หก ฟุตนะคะ แล้วก็ข้างนี้ยังมีพื้นที่เหลือสเปซกว้างๆไปเลยค่ะ แล้วจากตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นก็ยังมีพื้นที่สองด้านกว้างมากๆ มีระเบียงกว้างมากๆด้วยเช่นกัน ในส่วนของห้องนี้นะคะ ใครอยากจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้เช่นกัน ตัว walk-in closet ก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านเลยว่าอยากตกแต่งเป็นแบบไหน ซึ่งบ้านตัวอย่างเขาทำให้ดูเป็น walk-in closet ที่ สามารถวาง เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ก็ออกจากห้องน้ำมาแต่งตัวเรียบร้อยแต่งหน้าออกจากห้องได้เลยนะคะ แล้วก็ในห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย ห้องน้ำนี้ก็กว้างอีกเช่นกันชอบมากๆเลย เดินเข้ามาดูเลยค่ะ ตามนกเข้ามา กระเบื้องของเขานะคะ มีลวดลายที่แบบ ลูกเล่นอะจะไม่ได้เท่ากันทุกแบบทุกด้าน อย่างด้านเนี้ยเป็นการเล่นกระเบื้องสีสวยมากเลยนะคะ บ้านนี้เขาคุมโทนสีทุกหลังเลยนะคะ เพราะว่าทุกหลังเนี่ยจะแบบคุมโทนให้เป็นสีที่แบบ อยู่ได้ยาวๆไม่น่าเบื่ออย่างนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ พื้นที่อาบน้ำคือกว้างมาก ตรงนี้เลย คือแขนนกยาว อ่ะนกดู แขนนกติดฝั่งนี้ นี่นกแตะไม่ถึงนะ กว้างแค่ไหนคิดดู แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ตรงนี้เขาทำไว้ให้สองช่องเลย ก็คือตัดเป็นโครงเว้าไว้ให้นะคะ จะใส่สบู่ใส่สครับตัวใส่ที่อาบน้ำต่างๆนานาวางไว้ได้สบายมากเลย rain shower ก็ยังคงมีให้ มีบล็อกสำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้พร้อม ราวตากผ้าทุกสิ่งทุกอย่าง คือสวยงามมาก สะดวกใช้มากเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วในส่วนของระเบียงเองก็กว้างอีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวนกพาไปดูนะ นี่ค่ะระเบียงเป็นยังไงบ้าง คือ ถ้าดูจากนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแบบว่ามันกว้างมากๆจริงๆ คือสามารถที่จะเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเอาอะไรมาวางทำเป็นห้องนั่งเล่นภายนอกได้อีกห้องนึงเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้ใครอยากแต่งสวนหรือปูหญ้าเทียม ตกแต่งเป็นพื้นที่แบบ ให้มันสวยงามก็ยังทำได้อีกเช่นกันนะคะค่ะก็ถ้าใครดูแล้วสนใจนะคะเดี๋ยวนกทิ้งคอนแทคไว้ข้างล่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่างที่แอบกระซิบไปนิดนึง โปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ดูบ้านแล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษจนถึงสิ้นปีเลย ก็คือมีฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอน ค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟค่าจดทะเบียนค่าโอนนะคะ แล้วก็ยังแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้อีกด้วย รวมถึง ตัวประตูรีโมทนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงเข้ามาติดต่อแล้วก็พูดคุยกันก่อนนะคะ เชิญกันมาดูกันเยอะๆนะ นกไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย